พี่อุ๊บคะทำไมอยู่ๆพี่อุ๊บเป็นถึงผู้จัดการดาราอยู่ๆก็ลุกมาโพสต์ด่าอดีตนางเอกเขาแรงๆอย่างนั้นล่ะคะ
มันเป็นเรื่องจริงคนไหนดีก็บอกว่าดีคนไหนไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีมันไม่ได้ผิดอะไรตรงไหนแล้วมันเป็นการอ่าอ่ายังไงอ่ะเป็นการสั่งสอนอบรมมันเป็นเรื่องแบบของคนไทยคนไทยเรามันต้องมีประเพณีอ่ะไปมาลาไหว้และคนที่มีพระคุณอย่างพี่ใช่ไหมฮะ
เข้าใจต้องมีสัมมาคารวะ
ใช่อ่าอ่าสมมุติว่า วันหนึ่งมีกระเทยอีกะโหลกกะลาสมมติชื่ออียิ่งศรี
เออชื่อไกลหน่อยก็ได้ไหมคะ
<laughs> มันไม่มีอะไรมาเลยแล้วอาจารย์ก็มาขุนมันจนมันเก่งสอนอาหารให้มันจนมันเก่งแล้วมันก็ปีกกล้าขาแข็ง จะมาวัดรอยเท้ากับอาจารย์เปิดโรงเรียนสอนทำอาหารแล้ววันหนึ่งมาเจออาจารย์มันเชิดลัดใส่แล้วอย่างเงี้ยอาจารย์จะคิดยังไงแกยิ่งศรีสิทธิทรพีน่าตบมันไหม
ค่ะถ้าเป็นเดียนเดียนก็คงตบค่ะ
เช่นกัน
แต่แต่พี่อุ๊บคะบางทีความสวยของพี่อุ๊บกับความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงพี่อุ๊บใช้ภาษาในการโพสต์มันดูไม่งดงามไหมคะไปพูดได้ไงคะอีวัวลืมตีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม มันเป็นคำไทยดั้งเดิมครับมันไม่หยาบนะคะอาจารย์และ
เอาเหรอคะ
Facebook มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของดิฉันดิฉันไม่ใช่ไปจ้างนักข่าวไปขายข่าวไปจ้าง พี อาร์ ข่าวเพื่ออยากจะดัง
ค่ะ
ดังมานานแล้วและขอบอกว่าคนที่เป็นพระเอกนางเอกนะฮะ มันต้อง เป็นทั้งในจอและนอกจอ
เออจริง
ไม่ใช่สร้างกระแสสร้างภาพตอแหลแหกตาประชาชนอย่างนี้โป๊ะแตกออกมาความจบ
แล้วพี่อุ๊บไปเจอเขาในงานไหนแล้วเขาถึงได้เชิดใส่
อ่าจริงๆเรื่องนี้มันต้องสองสามปีที่แล้วอะพอดีพี่อ่าพูดตรงๆว่าไปเจอณเดชน์และณเดชน์เนี่ยเป็นคนอะไรเป็นเป็นอะไรที่น่ารักเสมอต้นเสมอปลายขณะที่ไม่ใช่ไม่ได้เป็นคนปั้นเขาเขายกมือไหว้ตลอด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมีการ เปรียบเทียบ
อ๋อก็เลยน้อยใจ
อุปมาอุปไมยอ่ะอย่างน้อยคนนี้ก็เคยเป็นเด็กเราเราก็เคยปลูกปั้นเขามาอ่ะสักหน่อยหนึ่งสั่งสอนเบาๆ
อ
อืมื
มมันจะทำให้เขายิ่งลำบากลำบนแล้วหางานหาการทำไม่ได้หรือเปล่าคะ
ไม่นะไม่นะ จริงๆตอนนี้เขาก็แทบจะตายหายไปจากวงการแล้วแล้วพี่ก็เป็นคนประขุด เขาขึ้นมาจากหลุมก็ทำให้
เอาเหรอคะ
ก็ทำให้เขาได้แจ้งเกิดเป็น Talk of the Town ได้ออกทีวีตั้งหลายช่องก็งานเข้าเงินเข้าอีเวนต์เข้ามา
เหรอคะ
ก็ช่วยกันอย่างน้อยก็เหมือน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 ช่วยปลุกผีอะขึ้นมา
ค่ะเอาแต่พี่อุ๊บค่ะภาษาที่พี่อุ๊บโพสต์นะคะประทานโทษนะคะเรียนอ่านนิดหนึ่งนะคะผิดกับดาราบางคนที่พี่อุ๊บปลุกปั้นดันเข้าวงการตัดสายสะดือแจ้งเกิดไปงานเจอพี่อุ๊บนางยังแกล้งทำเป็นไม่เห็นเชอะ
เข้าใจไหม ครับ
วัวลืมตีนตัดสายสะดือแจ้งเกิดนี่คือคลอดมาเองเลยเหรอคะ
ครับอ่ามันไม่ได้เบ่งมาจากรูทวารดิฉันหรอกค่ะแต่มันก็เป็นคนที่ปั้นเขาเข้าสู่วงการบันเทิงค่ะอาจารย์ขาก็เหมือนพ่อแม่คนที่สองของมันนั่นแหละเออ
อืม แต่พี่อุ๊บคะอันนี้ยิ่งศักดิ์พูดเองนะพี่อุ๊บ
ไม่ไม่ไม่มันเหมือนลูกซึ่งเราจะต้องอบรมเราดุด่าได้ลูกไม่ดีเราก็ดุด่าได้ซึ่งบางคนอาจจะหยาบโลนมากกว่านี้นี่แค่เบาๆเป็นการสั่งสอนอย่างน้อยก็เป็นอุทาหรณ์สอนคนให้ให้เห็นว่าเฮ้ยถ้ามึงทำไม่ดีนะเป็นคนในวงการก็สามารถที่จะถูกด่าได้
ค่ะค่ะ ค่ะ เจตนาของพี่อุ๊บในการโพสต์ครั้งนี้เพียงแค่อะไรคะ
อ่าอย่างน้อยก็เป็นการอบรมสั่งสอนเบาๆว่าเฮ้ยคุณ อย่างน้อยคุณเป็นคนไทยอะคนไทยสอนให้คุณมีความกตัญญูไปมาลาไหว้คุณเป็นผู้ใหญ่ถ้าเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันเป็นงูฉกตายห่ากันไปแล้วคุณทำเป็นหลบไปหลบอ้าวเราก็เอ๊ะทำไมอย่างนี้
อืม ค่ะ เขาจำไม่ได้หรือเปล่าพี่อุ๊บสวยขึ้น
อือหือ กระบาลก็ล้านมาตลอดอยู่ด้วยกันมาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วทำไมจำไม่ได้ฮะ
เออหัวแบบนี้คงไม่มีใครมีนะในวงการ
ขนาดอ้ำพัชราภาอยู่ในงานยังเข้ามาไหว้ยังมาถ่ายรูปด้วยกันเลย
เออ
เออแล้วคนก็อยู่แค่นั้นน่ะ
พี่อุ๊บโพสต์แบบนี้พี่อุ๊บไม่ได้พูดชื่อออกมา
ไม่ได้พูดชื่อฮะเราก็เป็นนัยยะ
ก็เลยกลายเป็นว่าเข้าใจผิดว่าพี่ไปไปเอ่ยถึงใครหรือเปล่าก็เลยมีคนเขาเสียหายเกิดขึ้นสิคะ
ไม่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  ใช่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 ก็ก็ช่วยอะไรไม่ได้อยากละเมอตดเพ้อพกไปทำไมกันเองเพราะว่า อ่าอีวัวลืมตีนในที่นี้มันมีตัวตนจริงแต่มันก็เป็นสิทธิ์ของพี่ที่พี่จะไม่เอ่ยชื่อว่าเป็นใครใครอยากจะเป็นวัวสันหลังหวะอยากกินปูนร้อนท้องก็ไปก็เรื่องของนางเรื่องของเองไปไม่เกี่ยวก็มีหลายคนน่ะ
แต่มีคนมีคนเขาเข้าใจผิดเขาคิดว่าเป็นน้องวาวากันไงคะ
ก็ช่วยไม่ได้ก็แล้วแต่คนจะคิดตรงนี้
น้องเขาก็ใสๆน่ารักสรุปก็ไม่ใช่น้องเขา
อืม ไสยศาสตร์สิคะ
อ้าวเขาก็โอเคนะคะเขาก็ไม่ได้ว่าเออ
<laughs> ก็ไม่รู้สินะก็แล้วแต่นางจะพูดนางจะคิดไปไม่จำเป็น ที่บอกว่าคิดถึงเหรอคิดถึงทำไมล่ะฉันคิดถึงหมาแมวฉันดีกว่ารู้สึกว่ายังมีความน่ารักยังมีความประทับใจดีกว่า
จริง ๆ แล้วก็อีวัวลืมตีนนี่มันคือใครกันแน่คะ
บอกตรงๆว่า ปั้นนางเอกไม่กี่คนหรอกก็ไปเดากันเองจบ